พี่น้อง ข้อยเป็นมะเร็ง บัดนี้หมอเพิ่นก็ตัดนมข้อยไปข้างหนึ่งเนาะ มันก็เหลืออีกข้างเดียว บัดข้อยสิเว้าให้ฟัง ข้อยสิตนนาง นมอีกข้างหนึ่งของข้อยนั่น นางบ่มีหมู่ ข้อยสิเว้าให้ฟังว่าสิตนจั่งใดว่าติ หลังจากที่เป็นมะเร็งเนาะพี่น้อง หมอก็ตรวจพบหนึ่งข้างว่าเป็นก้อนเนื้อมะเร็ง หมอก็ตัดไปข้างหนึ่ง ตอนนั้นข้อยก็อุทธรณ์กับหมอละล่ะว่า เอาไปสองข้างไม่ได้เหรอคะ อีกข้างหนึ่งหนูกลัวไม่มีเพื่อน หมอก็ว่ามันเป็นข้างเดียวก็ต้องผ่าข้างเดียว หมอว่าจั่งซี้ ก็เลยได้ตัดข้างเดียวพี่น้อง หลังจากนั้นมาข้อยก็อีกข้างหนึ่งก็สิตนนาง ก็ฮ่ำฮีมฮ้อนนำนางอยู่ว่านางบ่มีหมู่ นางก็เป็นอันเอาเปาะอยู่ผู้เดียว บัดนี้ยามอาบน้ำอาบหยังมาก็อยู่ผู้เดียว ข้อยก็คุยกับนางว่าเหงาอยู่บ่ ข้อยก็ว่าจั่งซี้นะ อย่ามาเครียดให้ฉันนะ ข้อยว่า อุทธรณ์กับหมอแล้ว เฮ็ดจั่งใดแล้ว เขาก็บ่ผ่าให้ ก็เจ้าของสำบายดี เขาเลยบ่เอาไปนำ ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยก็ว่าให้อยู่ บ่ต้องเหงาดอกเนาะ ข้อยว่า ก็อยู่ไป อยู่มอๆแม่ๆ ข้อยว่าจั่งซี้ ยังว่า อาบน้ำยามใดก็คุยแต่กับนางพี่น้อง เฮ็ดเอาเปาะอยู่ผู้เดียว ยังว่าแต่ลิโตนนางอยู่ นมข้างหนึ่งนั่นมันบ่ได้ไปนำหมู่ แต่ว่าก็เลยบอกนางว่าก็ดีละล่ะ บ่ได้เป็นโรคเป็นภัย ให้อยู่นี่ล่ะ ข้อยว่า ก็ยังว่า จั่งหนึ่งก็สิโตนนางเด้ เฮ้ย แล้วบ่เอาไปนำ นางว่า เฮ้ย ตาหน่าย พี่น้อง